วิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ บนเนื้อที่ ห้า ไร่ โดยนายอัมพร ภักดีชาติ ผู้อำนวยการกองการศึกษาอาชีพ ในขณะนั้นได้ขออนุญาตใช้ที่ดินราชพัสดุ ยกฐานะเป็นวิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อย ตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี โดยมีนายวิสิทธิ์ สว่างทรัพย์ เป็นผู้อำนวยการ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ วิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี ซึ่งได้รับการบริจาคที่ดินจำนวน สาม ไร่ จากนายกิ่ง ถิ่นจันทร์ เทศมนตรีเมืองลพบุรี โดยห่างจากวิทยาลัย สอง กิโลเมตร เพื่อก่อสร้างบ้านพักครู ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบสาม หมู่หนึ่ง ตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี วิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี เปิดสอนครั้งแรก เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จัดการเรียนการสอน สาม ประเภท ได้แก่ ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ภายใต้การบริหารงานโดย นายจตุพร หมอโอสถ ผู้อำนวยการวิทยาลัย นางสาววรรณวิสา ละลี รองผู้อำนวยการวิทยาลัย ปัจจุบันมีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบสี่ คน ด้วยวิสัยทัศน์ วิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี มุ่งมั่นสร้างอาชีพให้กับประชาชน โดยมุ่งเน้นการจัดกระบวนการศึกษาที่ได้มาตรฐาน มีความทันสมัยทางด้านหลักสูตร และสภาพแวดล้อมในการเรียนการสอน สอดคล้องกับบริบทชุมชน ทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม พัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้เพิ่มพูน มีทักษะและกระบวนการคิดตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ ด้วยพันธกิจ การจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ด้านวิชาชีพ หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น การฝึกอบรมเพื่อพัฒนาอาชีพ การสร้างรายได้ให้กับประชาชนผู้ว่างงาน และผู้ประกอบธุรกิจ ภายใต้แนวคิด การสร้างผู้ประกอบการรายใหม่ โดยมุ่งเน้นความรู้ ความชำนาญ จากการฝึกภาคปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนได้ประสบการณ์จริง สามารถนำไปใช้ประกอบอาชีพ ได้เมื่อเรียนจบหลักสูตร โดยมีสาขาวิชา ให้ผู้เรียนได้เลือกเรียนตามความสนใจ ความถนัด และความสามารถของตนเอง ปรัชญาวิทยาลัย พัฒนาฝีมือ ยึดถือคุณธรรม ก้าวนำวิชาการ สร้างงานเพื่อสังคม อัตลักษณ์วิทยาลัย มีฝีมือ ยึดถือคุณธรรม เอกลักษณ์วิทยาลัย สร้างงานสู่ชุมชน อัตลักษณ์คุณธรรม สามัคคี มีจิตอาสา พัฒนาชุมชน ด้วยสาขาวิชาที่เปิดสอน ดังนี้ หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น โดยเปิดโอกาสให้ประชาชน ทั้งภาครัฐและเอกชน อาชีพอิสระ วิชาชีพการตัดเย็บเสื้อผ้าเบื้องต้น วิชาชีพการสระได วิชาชีพตัดผมชาย วิชาชีพเทคนิคการซอยผม ดัดผม ยืดผม ทำสีผม เกล้าผม ถักเปีย วิชาชีพการทำเค้กและคุกกี้ ขนมไทย อาหารว่าง อาหารจานเดียว วิชาชีพช่างจักรยานยนต์ วิชาชีพช่างซ่อมเครื่องยนต์เล็ก วิชาชีพช่างซ่อมเครื่องปรับอากาศรถยนต์ วิชาชีพงานเชื่อมและโลหะแผ่น วิชาชีพงานซ่อมติดตั้งเครื่องปรับอากาศ วิชาชีพงานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน วิชาชีพโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในสำนักงาน วิชาชีพคอมพิวเตอร์เพื่อการพัฒนาหลักสูตร หลักสูตรผู้ประกอบการตรวจสภาพรถเอกชน ตรอ วิชาระบบเครื่องยนต์ วิชาระบบเครื่องล่างรถยนต์ วิชาระบบส่งกำลังรถยนต์ ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนนักศึกษาหลักสูตรระยะสั้น ซึ่งจัดร่วมกับชุมชน หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คน
เขาเปิดโอกาสให้เราแล้ว มันสามารถเข้าไปนั่งเรียนได้ มีรถวีลแชร์ มีห้องน้ำมีอะไรสะดวกสำหรับคนพิการอย่างเงี้ย ตอนแรกนะ ในความคิดว่า เอ๊ะ เราจะเรียนได้ไหม จะทำได้ไหม
เราไม่ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานที่เข้ามาเรียนนะครับ อาจารย์จะเริ่มสอนตั้งแต่ศูนย์จนคุณเป็นนะครับ
เราเริ่มจากที่เราไม่มีความรู้เรื่องช่างเลย เราคิดว่าเราเราคิดว่าเราน่าจะผ่าน แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่
พี่ๆป้าๆครูที่สอนก็ช่วยด้วยค่ะ ก็เลยทำให้เราแบบอยากเรียนเพิ่มเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งแรกเลยคือผมรับเดินงานทะเบียนอยู่ ก็คือทำงานทะเบียนเกี่ยวกับโอนรถอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้อยากจะต่อยอดไปเรียนเพิ่มเติมคือหลักสูตรสำหรับผู้ประกอบการสถานตรวจสภาพรถนะครับ
ทำธุรกิจตัวนี้มาประมาณสองปีกว่าแล้วครับ โดยเริ่มต้นจากที่ว่า บริเวณนี้คลองโคกตูมนี้ไม่มี ที่ตรวจสภาพ รถเลย
ปกติจะศึกษาทาง YouTube ครับ แล้วก็คืออยากไปเอาเทคนิคเพิ่มเติมให้มันแน่นขึ้น จุดประสงค์ที่ผมไปเรียนเลยอะคือผมอยากรู้เทคนิคที่อาจารย์เขาจะมอบให้เราอะ
ต้องเอาเครื่องยนต์น่ะ มาถอดประกอบถอดทีละชิ้นละชิ้นเอาน็อตวางเอาทั้งหมดเนี่ยมาประกอบถอดแล้วมาเสร็จปั๊บมาประกอบเราไม่เคยคิดว่าเราจะต้องมาเรียนอย่างนี้
คือเข้ามาจะมีตั้งแต่ขั้นตอนแบบทุกอย่างตั้งแต่แรกเลยนะ คือการจับกรรไกรจับหวีสอนจับแบตเตอเลี่ยนทุกอย่างนะครับ อาจารย์จะเริ่มสอนตั้งแต่ศูนย์จนคุณเป็นนะครับ
สามารถยกตัวมอเตอร์ขึ้นมาวางข้างบนตรงนี้ แล้วก็ใช้กดเอาอย่างเงี้ยค่ะ ใช้มือแทนเท้าได้อย่างเงี้ยค่ะ หยิบจับตัดใช้อะไรอย่างเงี้ยได้สะดวกสบายมากเลยอะค่ะ
อุปกรณ์อุปกรณ์ที่วิไลก็ครบถ้วนหมดทุกอย่าง มีเตรียมให้พร้อมมี
ตลอดถึงอาจารย์แนะนำเกี่ยวกับว่าการเปิดตลอแล้วเราต้องควรทำยังไงกับลูกค้านะครับต้องควรปฏิบัติตัวยังไง
การสอนดีนะครับ ราคาก็ถูกแถมความรู้แน่นมากให้เราได้เยอะเลยครับ จากที่เราแบบ ไม่เคยรู้ที่นี่มีครบทุกอย่างนะครับ
เป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งที่เราแบบสามารถทำได้ค่ะ เขาจะหาแบบมาให้ ก็ทำให้เขาเราก็มีรายได้ และแถมไปสอนได้ด้วยค่ะ ตอนนี้ไปสอนที่ดอนทองตำบลหนองโดนเนี่ยค่ะ ไปสอนให้ที่นู่น ภูมิใจด้วยค่ะว่าเออเรารับการถ่ายทอดมาจากครูที่นู่น เราก็สามารถไปถ่ายทอดให้กับผู้เรียนได้อีกอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เราภูมิใจมากเลยแบบ สุดๆอะค่ะ ทำให้เขามีรายได้ด้วย เรียกว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่ญี่ปุ่นไปแข่งเกาหลีด้วยค่ะ ด้านงานฝีมือ
ได้เพื่อนใหม่เยอะซึ่งก็มาเรียนจากไกลๆนะมาจากอุทัยธานีมาจากแม่สอดเพราะว่าบางคนเนี่ยรุ่นพ่อเขาทำก่อนแล้วก็ให้รุ่นลูกมาเรียน มีอย่างเริ่มต้นอย่างผมก็มี คือเขามองแล้วว่ามันเป็นอาชีพที่มั่นคง
อาจารย์เขาคอนแทคกับรุ่นพี่เขามาแนะนำแนวทางการปฏิบัติงานอะไรต่างๆรวมถึงติวก่อนที่จะไปสอบผู้ควบคุมการตรวจสภาพรถคนที่สนใจที่จะเปิดธุรกิจสถานตรวจสภาพรถนะครับหรือว่าตลอเนี่ยครับแล้วยังไม่มีบัตรแนะนำให้มาเรียนที่สารพัดช่างได้ครับ
ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียน จึงมั่นใจได้ว่า วิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรีจะตอบสนองทุกความต้องการ ทั้งด้านการพัฒนาความรู้และทักษะฝีมือได้อย่างหลากหลาย ด้วยความมุ่งมั่นของคณาจารย์ที่มีความรู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาวิชาชีพ โดยยึดถือผู้เรียนเป็นศูนย์กลางการถ่ายทอดความรู้และทักษะทำให้การถ่ายทอดความรู้ทั้งเนื้อหาและวิธีปฏิบัติส่งผลให้ผู้เรียนรู้จริงเข้าใจจริงปฏิบัติได้จริง สามารถนำองค์ความรู้ไปต่อยอดได้ทั้งในเรื่องทำธุรกิจการประกอบอาชีพเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพขององค์กร สังคม และเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานอย่างแท้จริงซึ่งวิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรีมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ เรียนวิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี มุ่งเน้นความรู้ ความชำนาญ จากการฝึกภาคปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนได้มีประสบการณ์จริง สามารถนำไปประกอบวิชาชีพได้เมื่อเรียนจบหลักสูตร ทั้งหมดนี้คือความพร้อมของวิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี เป็นองค์กรแห่งความรู้ ควบคู่การบริการสังคม พัฒนาเติมเต็มศักยภาพผู้เรียนให้ได้มาตรฐานสากล มีความก้าวหน้าทางสายงานของตน และประกอบธุรกิจด้วยการบริหารงานเชิงระบบคุณภาพอย่างไม่หยุดนิ่ง ท่ามกลางการพัฒนาประเทศ การอาชีวศึกษาเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ จัดขบวนการผลิตบุคลากร สู่ตลาดแรงงาน การสร้างผู้ประกอบการรายใหม่ ขยายโอกาสทางการศึกษาสายอาชีพให้ทั่วถึง อย่างเสมอภาค และมีมาตรฐานสากล ดังปรัชญาวิทยาลัยที่ว่า พัฒนาฝีมือ ยึดถือคุณธรรม ก้าวนำวิชาการ สร้างงานเพื่อสังคม
สวัสดีครับ ผมนายจตุพร หมอโอสถ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี มีความยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพระราชทาน วิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี เรามีการจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของวิทยาลัย คือพัฒนาฝีมือ ยึดถือคุณธรรม ก้าวนำวิชาการ สร้างงานเพื่อสังคม และดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ในการสร้างคุณภาพนำปริมาณ ซึ่งเราได้จัดทำจัดสร้าง จัดสอนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ที่เป็นเลิศมีคุณภาพสูงระดับพรีเมียม โดยมีจุดเน้นดังนี้ หนึ่ง เราเน้นที่คุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนที่จบการศึกษาจากวิทยาลัยสารพัดช่าง จะต้องมีความรู้ มีทักษะ มีความสามารถ และมีคุณธรรม สอง เน้นคุณภาพของครูเราก็จะมีการส่งครูไปฝึกอบรม เรียนรู้เพิ่มเติม ฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการ ให้เป็นผู้มีความรู้ มีทักษะ มีประสบการณ์ และมีคุณธรรม สาม คุณภาพวัสดุครุภัณฑ์ ของเราก็จะมีการจัดหาวัสดุครุภัณฑ์ที่มีความทันสมัย มีจำนวนเพียงพอนะครับ พร้อมต่อการจัดการเรียนการสอน สี่ คุณภาพด้านการบริหารจัดการในด้านสถานที่ สิ่งแวดล้อม ของเราจะต้องมีความสะอาด สะดวก และปลอดภัย ห้า เราจะมีการประสานความร่วมมือกับสถานประกอบการ หน่วยงานภายนอกในการร่วมการพัฒนาจัดทำหลักสูตรการเรียนการสอนให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น และ หก เราจะเน้นจิตอาสาบริการประชาชน ชุมชน สังคมให้มีรายได้ มีอาชีพ มีคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งวิทยาลัยสารพัดช่างเรานะครับจะมีหลักสูตรรายวิชาที่เป็นพรีเมียมคำว่าพรีเมียมก็คือรายวิชาที่มีความเป็นเลิศมีคุณภาพสูงนะครับมีอยู่สามรายวิชาที่เราดำเนินการอยู่ในขณะนี้ก็คือ หนึ่ง รายวิชาเสริมสวยสุภาพสตรี สอง รายวิชาแต่งผมสุภาพบุรุษและ สาม หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นตรอนะครับในส่วนผลงานที่ดีเด่นล่าสุดของวิทยาลัยสารพัดช่างเราในการร่วมไม้ร่วมมือของบุคลากรของเราทั้งผู้บริหารครูอาจารย์เจ้าหน้าที่และนักเรียนนักศึกษาที่ผมจะนำเสนอก็มีอยู่สามรางวัลคือ หนึ่ง รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองทักษะการแต่งผมสุภาพสตรีระดับภาคกลาง สอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง ทักษะการแต่งผมสุภาพบุรุษระดับภาคกลางและ สาม ได้รับรางวัลดีเลิศโล่เกียรติยศโครงการเสริมสร้างแห่งความเป็นเลิศด้านการเงินการคลังของจังหวัดลพบุรีซึ่งทั้งสามรางวัลนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพนะครับของบุคลากรของวิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรีที่เราดำเนินการบริหารจัดการให้ความร่วมมือในการดำเนินงานทุกงานอย่างมีประสิทธิภาพจนเกิดประสิทธิผลจนเป็นคุณภาพที่เกิดขึ้นมาทำให้เราได้รับรางวัลต่างๆมากมายสุดท้ายผมก็อยากจะฝาก ประชาสัมพันธ์ว่าวิทยาลัยสารพัดช่างเรามีความพร้อมทั้งด้านบุคลากรครูอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถมีทักษะมีประสบการณ์มีวัสดุอุปกรณ์มีห้องเรียนที่พร้อมที่จะจัดการเรียนการสอนวิชาชีพระยะสั้นให้กับประชาชนทุกกลุ่มทุกวัยทุกอาชีพให้จบการศึกษาแล้วมีคุณภาพสามารถประกอบอาชีพมีรายได้ต่อไปขอบพระคุณครับ